ความสวยของแฟนโจอี้ เชิญยิ้มค่ะ เป็นอีกหนึ่งคนที่เรียกได้ว่าหลายท่านรู้จักกันอย่างดีละค่ะสำหรับดารานักแสดงและนักตลกชาวต่างชาติ มากความสามารถอีกคนนึงเลย นั่นก็คือหนุ่มโจอี้ เชิญยิ้มนั่นเองค่ะ เขาคนนี้เป็นนักแสดงตลกของไทยสัญชาติกานาชื่อจริงว่ามูซา อามิดูจอนสัน เกิดที่กรุงเทพมหานครค่ะ ตัวเขาเคยเป็นนักฟุตบอลอาชีพมาก่อน เป็นผู้รักษาประตูของทีมชาติกานา ชุดเยาวชนอายุต่ำกว่า 17 ปี และเคยเป็นนักฟุตบอลอาชีพเล่นในลีกของมาเลเซียให้กับสโมสรสลังโงนั่นเองค่ะ ซึ่งเขานั้นก็ได้รับการเชิญชวนให้ย้ายไปเตะที่สิงคโปร์ แต่ทว่าด้วยค่าครองชีพที่สูงตัดสินใจเดินทางกลับมาอยู่ประเทศไทยในปี 2542 ค่ะ และตัวเขาเองก็เริ่มเข้าสู่วงการบันเทิง ด้วยเอกลักษณ์และลีลาที่โดดเด่นจึงทำให้เขานั้นกลายเป็นขวัญใจของแฟนคลับชาวไทยทั่วทั้งประเทศล่าสุดนี้เราจะพาทุกท่านมาชมแฟนสาวที่คบหากันมานานถึง 10 ปี ต้องบอกเลยนะคะว่าแฟนเขานั้นสวยมากๆเลยล่ะค่ะ จะสวยขนาดไหนเรามาชมภาพไปพร้อมๆกันค่ะ